เฮ้ยวันนี้ฉันทำไอ้นี่ดีกว่าแก
อะไร
ชุดไปงานสำหรับคนตัวเตี้ยตัวเล็กดีไหม
ดีนะ
สำหรับแบบเออฉันใส่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยถึงรอด ไม่ใช่ ดวงดาวเมื่อเผาแส
นับวัน
ง
นับวันยิ่งไม่ไหว
ไฟโรย กายจ้า
ออกไปไหนก่อน
ไม่ฉันต้องออกงานแล้วฉันจะต้องเตรียมชุดไปงานฉันจะต้องแบบหุ่นได้ไง
อือหือ
เป็นไง เลือต้นแขนเลือต้นแขน
มาค่ะมาถึงชุดแรกนะคะ เป็นชุดของคุณแม่เองที่ใช้ออกงานจริง ใส่จริงคืออุ้ยหุ่นฉลวงกระเป๋าหาไม่เจอ ตัวนี้นะคะชอบสีของผ้ามาก มันจะเหมือนสีของผ้าขาวม้า แต่ว่าของจริงคือสวยสีเงาเหมือนผ้าไหมบอกไม่ถูก สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นเหมือนทรงกระโปรงเอวสูงนะคะ ใส่แล้วดูสูงทุกครั้งเลย แล้วก็ชุดนี้ค่ะชุดสีเทา คอแบบนี้ใส่บ่อยมาก เพราะอะไรช่วยให้คนนมเล็กดูมีเนื้อนมมากขึ้น อันนี้จริง แม่เป็นคนไม่ค่อยมีเนื้อนมนะคะ แล้วก็กระโปรงไม่สูงมากเป็นทรงสอบเข้ารูป แล้วก็เสื้อที่แบบเป็นปาดแขนข้างเดียว อันนี้แม่ก็ชอบใส่มากๆ แขนยงแขนใหญ่อย่าไปสนใจลูก ก็จะใส่ ก็จะใส่ ฉันจะใส่ก็มั่นใจแบบนี้ แล้วก็รัดรูปพอดีประมาณ เลยเข่ามานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นเกาะอกทุกชุดย้ำเลยนะว่าเป็นชุดที่คุณแม่ใส่ออกงานหรือว่าใส่เที่ยวจริงๆ แล้วแบบใส่ทีไรก็เกิดความมั่นใจ เพราะตัวเองสูงแค่ร้อยห้าสิบห้านี่ นี่คอแบบนี้ก็ชอบอีกแล้ว เขาเรียกว่าคอเต่าค่ะเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันน่าใช่แก เป็นแบบคอที่ติดข้างบนเลย มันรู้สึกว่าใส่แล้วปุ๊บเหมือนช่วงตัวยาว เหมือนฉันตัวสูงขึ้น อันนี้ใส่ทีไรเพื่อนก็ทักทุกที หุยเสื้อสวยอ่ะ กระโปรงเป็นทรงเอบานๆค่ะ แล้วก็มีทรงนี้อีกตัวช่วงนี้คุณแม่จะแขนใหญ่นิดนึงเดี๋ยวไปลด <laughs> เดี๋ยวไปลดได้ แต่ความมั่นใจมันเกินร้อยไงแก ความมั่นใจมันเกินร้อยค่ะ เราใส่ทุกชุดเราต้องมีความมั่นใจ ถ้าชุดสวยแต่คุณไม่มั่นใจชุดนั้น drop แน่นอนค่ะ เห็นไหม แล้วก็ชุดแขนข้างเดียวแบบนี้แม่จะใส่แบบออกงานบ่อย อันนี้ก็ไปใส่ถ่ายโฆษณานะคะ รู้สึกว่าใส่แล้วมันมั่นใจตรงอกมันจะดูแบบดูมีมีเนื้ออกมากขึ้น แล้วก็กระโปรงเป็นทรงสอบยาวประมาณเข่า ใส่บ่อย ตัวนี้ใส่บ่อย ตัวนี้ชอบมาก แขนข้างเดียวสังเกตดีๆ ใส่บ่อยมาก เนี่ยดิฉันมั่นใจ ทุกชุดอยู่ที่ความมั่นใจขอเน้นนะจ๊ะ
เป็นไงแกแต่ละชุดของฉัน
สวยเลิศแพงมากดูดีดูสูงขายาวไปหมดสวยจริงสวยจังสวยงง
พอพอทุกชุดเป็นชุดที่ของตัวเองสำหรับใช้ออกงานสำหรับใช้ไปงานสำหรับใช้ไลฟ์สดแล้วก็สำหรับใช้ ในการแต่งตัวตัวเองในการทำงานต่างๆซึ่งต้องการดูดีเป็นพิเศษต้องการออกงานแต่งงานบวชลูกเพื่อนลูกชายอะไรอย่างนี้คือเป็นชุดออกงานที่ทำให้ดิฉันรอดมาตลอดและถ้าดิฉันสูงแค่ร้อยห้าสิบห้ารอดอกแค่สามสิบสองแถมก็หุ่นก็ไม่ได้ดีอะไรรอดจากแพทเทิร์นชุดเพราะฉะนั้นทุกๆคนที่หุ่นดีอยู่แล้วยิ่งรอดหนักและถ้าใครที่เป็นสาวตัวเล็กๆเหมือนกันหวังว่าคงจะทำให้ทุกคนมีไอเดียในการแต่งตัวตามซึ่งทำให้ดูสูงขึ้นสวยขึ้น Oh my God จะมาไม่ขัดเลยว่า
ไม่หยุดเลยก็คือ
ก้มต่ำ ก้มต่ำ
พอพอ
ก้มต่ำสิจ้ะก้มต่ำ สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันสามาหน่อยเตี้ยลงเอ้ยเพลงที่เธอรู้จักใช่ไหม
หึไม่รู้จัก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮ่า ปล่อยไปเลยปล่อย